เมพันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโตยะติสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสมุหนยาเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะวิปวาสังสมุหนติยัสสายสมโตกมติเอตัสสะติจิวเรนะวิปวาสัสสะสมุขาโตโสตุนหัสสะยัสสานะกมติโสภาสยาสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะวิปวาโส กมติสังฆสาตสมาตุนหิเอวเมตังภารยามิสุนาตุเอพันเตสังโฆยาสาสังเคนะเสมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสตายาเตสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังเสมังสมุหนยาเอสายติสุนาตุเอพันเตสังโฆยาสาสังเคนะเสมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสตาสังโฆตังเสมังสมุหนติยัสสายสมโตกมติเอติสาเสมายสมานะสังวาสายเอกุโปสตายสมุขาโตโสตุนัสสายสานะกมติโสภาสยาสมุหตาสาสีมาสังเคนะสมานะสังวาสาเอกุโปสตาธรรมเตสังฆสาตสมาตุนหิเอวเมตังภารยามิ
มิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
สาธุพันเต
อายะทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
สาธุพันเต
อุตรายะทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
สาธุพันเต
บ้านทุ่งขามเหนือ เชิญเชิญเชิญ เชิญระวังนะ ตอบดังๆนะ อุตรายะอนุทิสายะกิงนิมิตตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตตัง สาธุพันเต ตั้งใจตั้งใจเบอร์มา ตั้งใจนะ ครั้งสุดท้ายนะ ญาติโยมทุกท่านในบริเวณวัดตอบดังๆนะ ปุรัติมายะทิสายะกิงนิมิตตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตตัง สาธุพันเต
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะ ปูชนะถายะ พุทธศาสเน นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อิมินา วิหารทาเนนะ รัตนัตตยัสสะ ปูชา อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย วิหารหลังนี้ พร้อมกับบริวารเหล่านี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ในพระพุทธศาสนา ขอการที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บูชาพระรัตนตรัย ด้วยการมอบถวายวิหารนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา พร้อมญาติมิตร ตลอดกาลนานเทอญ
สา
ไปถวายหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมือง ท่านจะได้มอบให้ เจ้าอาวาสต่อไป โยมสาธุดังๆพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทา มิ ชื่นใจ เอาเตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสีตังบุญหังปฏิหัน
ติตโต วารวิการนิจสิริสเตจะมะกะเส ติสิเร จาติวุติโยตโต วาตาตโปโพโร สัน โตปฏิหันยติเลนะ ขันจะสุปัฏฐานจะจายิตุงจะวิปัสสิตุงวิหารตานังสังฆัสสะ ปังพุทเทหิวันดิตังตัสสมาหิปันติโตโปโสสังปัสสังอัตตมัตตโน เร การะเยรัมเมวะสเยตปะมุตสุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัตเสนาสนังนิจตตายะอุจุโภเตสุวิปสันเนนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสติสัพพทุกขาตโนตนังยังโสธัมมวิทัญ ยะปรินิพพาตยนาสโว ติ รัตนัตตยานุภาเวนะรัตนัตตยเตจะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตราย วิเวนัสสันตุอเสสโตชยสิทธิปนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปราชิตปันทังเกสีเสปตวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังปัตตาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปา สุโหติตังสุขโนสโมโหโตจะสุเยตังธัมมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปฏิทิเตปทังกินังปทังกินานิกัตตวะนะลพันตเต ปะทักขิเน
พิธีก็เสร็จสมบูรณ์นะ โยมมองหลวงพ่อพระประธานเหมือนกับยิ้มให้พวกเรานะ หลวงพ่อพระประธานท่านเอิบอิ่มนะเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราเด้อเอาต่อไปไหว้พระพร้อมกัน
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เสร็จเรียบร้อย ใครอยู่บวชนาคด้วยก็อยู่ แสดงเบอร์มา
ครับ